เคยได้ยินเรื่องยูนิคอร์นกันใช่ไหม สัตว์วิเศษที่มีเขาเกลียวสวยงาม แต่รู้หรือเปล่าว่าตำนานที่เราคุ้นเคยอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด ผมจะเล่าเรื่องยูนิคอร์นที่คุณอาจไม่เคยฟัง ในยุคกลางเชื่อกันว่ายูนิคอร์นไม่ได้สง่างามอย่างที่เห็น พวกมันดุร้ายและจับได้ยากมาก เฮ้ย จริงดิ เพื่อนผมทักขึ้นมา แล้วทำไมถึงอยากจับล่ะ ก็เพราะเขาของมันไง เขาของยูนิคอร์นเชื่อกันว่ามีพลังวิเศษ สามารถลบล้างพิษได้ ใครที่โดนพิษ แค่มีผงเขาผสมน้ำก็หาย ราคาก็แพงหูฉี่เลยล่ะ แต่การจะจับยูนิคอร์นไม่ใช่เรื่องง่าย พวกมันเร็วและแข็งแกร่ง วิธีที่นิยมกันคือ ใช้สาวบริสุทธิ์เป็นเหยื่อ ว่ากันว่ายูนิคอร์นจะเชื่องลงเมื่ออยู่ใกล้สาวบริสุทธิ์ ฟังดูแปลกๆ ใช่ไหมล่ะ เรื่องราวของยูนิคอร์นไม่ได้มีแค่ความสวยงาม แต่ยังมีความมืดมนและความเชื่อที่น่าสนใจซ่อนอยู่ เห็นไหมล่ะ ตำนานที่เราคิดว่ารู้จักดี อาจจะยังมีอะไรให้ค้นหาอีกเยอะ แล้วคุณล่ะ เคยได้ยินตำนานยูนิคอร์นแบบไหนมาบ้าง เล่าให้ผมฟังหน่อย